จ่าสิบเอกอนทไทยป้องแก้วสังกัดกรมรบพิเศษที่สามนักรบกลา้าจากอำเภอเมืองลบบุรีจังหวัดลบบุรีท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดี sergeant major first class อนนไทยป้องแก้ว assigned to the third special forces regiment a heroic warrior from เมืองลบบุรี district ลบบุรี province You are a brave son of the nation. We salute you. จ่าสิบเอกทวัชัยบุกสภาสังกัดกรมทหารปืนใหญ่ที่หกนักรบกล้าจากอำเภอสีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดี Sergeant Major First Class ทวัชัยบุสภา from the 6th Artillery Regiment, a heroic warrior from C. Somdet District, Royet Province. You are a brave son of the nation. We salute you. จ่าสิบเอกธีรยุทธ์สีจุยจ่ายสังกัดกรมฐานราบที่13นักรบกล้าจากอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองท่านคือทหารกล้าของแผ่นดิน พวกเราขอสาด,ดุดี Sergeant Major First Class T. Rayut Si Juijai from the 13th Infantry Regiment, a heroic warrior from เมือง t r i c t Ranong Province You are a brave son of the nation. We salute you. จ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธสังกัดกรมทหารราบที่8นักรบกลา้า จากอำเภอเมืองลบบุรีจังหวัดลบบุรีท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสัุดี sergeant major first class อภิร o มส่งพุทธ from the 8th infantry regiment a heroic warrior from เมืองลบบุรี district ลบบุรี province you are a brave son of the nation we salute you ิบเอกฤษดาน้อยโคตร สังกัดกองพลทหารราบที่6นักรบกล้าจากอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาท่านคือฐานกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดี s e เจนกริตสดาน้อยโคตร Assigned to the 6th Infantry Division a heroic warrior from เมืองนครราชสีมา ah district นครราชสีมา ah province you are a brave son of the nation we salute you สิบเอกจิรายุสิงอ้นสังกัดกองพลทหารราบที่6นักรบกล้าจากอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดีสากเจนจิรายุสิงอ้น from the 6 t h infantry division A warrior ่ r r ง m รามจาเมืองนครศสีมา district นครศรีมา province You are a brave son of the nation. We salute you. 11เอกจิรายุทธอินทุมานสังกัดกรมรบพิเศษที่3นักรบกล้าจากอำเภอเมืองลบบุรีจังหวัดลบบุรีท่านคือฐานกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดี สาร์เจนติรายุทธอินทุมาน from the 3rd Special Forces Regiment a heroic warrior from Mueang Lopburi district Lopburi province you are a brave son of the nation we salute you 10เอกนพพลบุญเลิศสังกัดกองพลทหารราบที่6นักรบกล้าจากอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา ท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสด,ดุดีสาเจนนพพลบุญเลิศ from the 6 t h infantry division a heroic warrior from เมืองนคราชสีมา district นคราชสีมา province you are a brave son of the nation we salute you 1เอมาเรนผาสุขสังกัดกรมฐานราบที่23 นักรบกล้าจากอำเภอเมืองชนบุรีจังหวัดชนบุรีท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดี Sergeant Amarin Am Pasu from the 2 3 r d Infantry Regiment a heroic warrior from เมือง o n b u r i district Chonburi province you are brave son of the nation we salute you 10โทต่อพงพันดวง สังกัดกรมทหารราบที่16นักรบกล้าจากอำเภอเมืองฉะเชิงเซาจังหวัดฉะเชิงเซาท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดี Corporal ต่อพองพันดวง from the 16th Infantry Regiment a heroic warrior from เมืองฉะเชิงเซา district ฉะเชิงเซา province you are a brave son of the nation we salute you <c oughs> สิบโทรสราวุธนามสวัสดิ์สังกัดกรมทหารราบที่8นักรบกล้าจากอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยท่านคือฐานกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดีขอพระสราวุฒนนามสวัสด์ r o m the 8th infantry regiment a heroic warrior from m มื n g district เล i province you are a brave son of the nation we salute you <c oughs> สิบตรีวรันชิตยวงสุวรรณสังกัดกรมทหารราบที่สิบสามนักรบกล้าจากอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดี Private First Class วรันชิตยวงสุวรรณ from the 13th Infantry Regiment a heroic warrior from Nawat District Nakhon Phanom Province you are a brave son of the nation We salute you พลนทหารยานพัทโครสาขาสังกัดกรมทหารราบที่สามนักรบกล้าจากอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสดุดี Private ยานภัทโคดสาขา from the third infantry regiment a heroic warrior from อารัญญประเทศ district salute are brave nation the we you of you พลทหารธีรยุทธกระจ่างทองสังก,กัดกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองนักรบกล้าจากอำเภอเมืองลบบุรีจังหวัดลบบุรีท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสด,ดุดี Private ทีรยุธกระจางทอง from the second air defense brigade a heroic warrior from เมืองล p บุรี district ล p บุรี province you are a brave son of the nation we salute you พนทหารสิรวิทย์พินโยสุขสังกัดกรมทหารราบที่8นักรบกล้าจากอำเภอเมืองชนบุรีจังหวัดชนบุรี ท่านคือทหารกล้าของแผ่นดินพวกเราขอสด,ดุดี <S Private s i r a w i t Pinyosuk from the 8th Infantry Regiment a heroic warrior from เมืองชนบุรี district ชนบุรี province you are a brave son of the nation we salute you และในลำดับต่อไปจะเป็นรายนามประชาชนผู้บริสุทธิ์ ที่เสียชีวิตจากเหตุประทะชายแดนไทยกัมพูชามีจำนวนทั้งสินส้น14รายดังต่อไปนี้ And next, we will honor the names of the innocent civilians who tragically lost their lives during the Thai-Cambodian border clashes. A total of 40 individuals, as follows. จังหวัดศรีสะเกดนางอรุณรัตน์วันศรีจากอำเภอกันทารลักษ์จังหวัดศรีรรสะเกด,น,ดเนางสาวรุ่งรัตน์ประชัน จากอำเภอ,เอกันทารักษ์จังหวัดศรีสะเกษเด็กหญิงทักษพรประชันจากอำเภอกันทารักษ์จังหวัดศรีสะเกษเด็กชายพงศพักประชันจากอำเภอกันทารักษ์จังหวัดศรีสะเกษนางสาวสาวิตรีอ่อนสวงจังหวัดจากอำเภอกันทารักษ์จังหวัดศรีสะเกษเด็กชายกิติศักดิ์คำวังจากอำเภอกันทารักษ์จังหวัดศรีสะเกษนางจำปีเต็มจิต จากอำเภอการทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกดเด็กชายพีรพัฒน์คุณาพันธ์จากอำเภอการทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกดนายสมศรีลาบบุญจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกดจังหวัดสุรินทร์เด็กชายทิติวัฒน์บุญแต่งจากอำเภอกาบเชิจงจังหวัดสุรินทร์นายบัณฑิตอุ่นจิตจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ นายสมชาติสุพันณ์ดีจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นายบุญเรืองรูปขำจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดอุบลราชธานีนางหุ้งโจรสาจากอําเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีขอแสดงความอาลัยต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ขอให้ทุกดวงวิญญาณจงเข้าถึงสุคติในสัมปรายภพพวกเราจะระลึกถึงทุกคน Lord we extend our deepest condolences to the innocent civilians who lost their lives. may every soul find eternal peace in the next realm. you will forever be remembered in our hearts. Mm -hmm.